สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจปังเจแปน Short Note นะฮะ วันนี้กับผมบอลบอลดีไซเนอร์พลัดถิ่นจากโอซาก้าแล้วก็
ผมครับจริงๆครับผมนักข่าวหัวเห็ดครับผม
นะฮะ วันนี้ Short Note เรามากันสองคนอีกแล้ว ไม่ใช่อะไรมากเพราะว่าผมแค่เอ่อนึกครึ้มๆ
อือฮึ
อยากจะเล่าอะไรบางอย่างเกี่ยวกับโอซาก้าให้ทุกท่านได้ร่วมฟังกันเล็กน้อยหน่อยดีกว่า อ่ะ
อ่า
ไม่ว่าคุณจะอยากรู้หรือไม่อยากรู้แต่ผมจะอยากเล่านะ
<laughs>
<laughs> คืองี้คืองี้
อ่า
ต้องบอกว่าเอ่อในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันมีมาสคอตอะไรต่างๆมากมายที่เขาออกแบบมาไม่ว่าจะเป็นไอ้คุมะมงบ้างไอ้ฟูนาชิอะไรพวกนี้บ้างเห็นไหมเขาก็จะมีที่มาที่ไป
ไอที่มาสคอตที่ตอนนี้คลิปดังๆในไทยป่ะที่ยูรู้ที่เต้นกันอ่ะที่เป็นน้องนกฟ้าใช้หัวเต้นอะไรพวกนั้นน่ะ
เออ เออเอออะไรอย่างนั้น
น้องกล้วยกรุงศรีดินปัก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 
เอออันนั้นคนญี่ปุ่นเขาก็ฮือฮานะแบบโอ้คนไทยทำ
เออ
<laughs> ทำอะไรในขนาดนี้ได้เหรออะไรเงี้ยอ่ะแต่อันนั้น
อ่า
เราไม่ได้พูดถึงมาสคอตกว้างขวางขนาดนั้นผมแค่อยากจะพูดถึงว่าในโอซาก้าเนี่ยมันมีหลายหลายย่านที่แบบเขาจะมีกลิ่นอายที่แตกต่างกันแล้วมันมีย่านหนึ่งฮะที่มาสคอตมันค่อนข้างจะประหลาดหน่อยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคุ้นหูคุ้นตากับมาสคอตตัวนี้มาเที่ยวโอซาก้าแล้วอาจจะเคยเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันมีมาสคอตแบบนี้ด้วยมันประหลาดจังมันตัวอะไรเนี่ย
อ๋อ อืม หืม อืมประหลาดเหรอ
มันคือเป็นมาสคอตที่
คือคือเดี๋ยวก่อนคือญี่ปุ่นเนี่ยคือตัวปกติของมันน่ะในในคนในสายตาคนไทยผมก็ว่ามันก็ไม่ใช่ปกติแล้วนะ
ที่ อืม
ในสายตาคนญี่ปุ่นยังมองว่าประหลาดนี่มันเป็นตัวยังไงอะคุณ
<laughs> คือมันประหลาดตรงที่ว่าณตอนนี้ครับผมขอให้ขึ้นรูปแล้วคุณจะเห็นเอ่อตัวอะไรไม่รู้อ้วนๆที่นั่งเหมือนพระพุทธรูปนะฮะ
เฮ้ย อันนี้อัดมาสคอตเหรอเนี่ย
มาสคอตฮะมันเป็นมาสคอตที่เอ่อที่เรียกว่าดัดแปลงมาจาก
พระถังพระสังฆจาย
เออมันดัดแปลงมาจากพระพุทธรูปมันจะดูคล้ายๆพระสังกัจจายนะฮะ
อ่าเออ
เขาใช้ชื่อว่า Billiken
ทำไมชื่อมันฝรั่งอย่างนั้นน่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเออเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะพูดถึง Billiken เนี่ยผมขออธิบายที่มาที่ไปของพื้นที่ area นี้ก่อน
อ่า อ่าอ่าครับ เออ
คือ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะเนี่ย
Billiken เนี่ยมันเป็นมาสคอตที่ค่อนข้างกว้างขวางในย่านชินเซไกชินเซไกเนี่ยจะเป็นย่านที่อยู่ทางใต้ของนัมบะนะฮะเออก็คือมันจะอยู่กลางๆของจังหวัดโอซาก้าเนี่ยแหละ
อืม
คำว่าย่านชินเซไกเนี่ยภาษาญี่ปุ่นนะมันแปลว่าโลกใหม่ แปลตรงตัวเลยชินเซไก
เออชิน ชินเซไคชินเซไคเออเออ
เออชินเซไกเนี่ยคือย่านนี้เนี่ย ทำไมถึงเขาเรียกว่าโลกใหม่เพราะว่าในช่วงที่เอ่อเป็นยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนะฮะประมาณช่วงเอ่อต้นศตวรรษที่
อ่า สี่
เอ่อเรียกว่าอะไรเนี่ยศตวรรษที่สิบเก้าว่ะต้นเอ๊ะ
อ่าอ่า
เขาเรียกว่าสิบศตวรรษที่สิบเก้าหรือยี่สิบนะไม่ดิต้องศตวรรษศตวรรษที่ยี่สิบดิ
ใช่ใช่ประมาณ ต้องปลายแปดศูนย์เลยสิต้องปลายแปดศูนย์ต้นเก้าศูนย์นะถ้าเกิดปฏิวัติอุตสาหกรรมอะนะ
โอ้ไม่ไม่ ไม่ใช่แค่แปดศูนย์เก้าศูนย์เลยปีหนึ่งพันเก้าร้อยต้นๆเลยฮะ ร่วมร้อยปีที่แล้วนะร้อยกว่าปีแล้ว
เออเออ อืม
คือร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมก่อนน่าจะเป็นช่วงสงครามโลก
โอ้โห
ความเจริญจากต่างชาติเนี่ยค่อยๆเพิ่งค่อยเอ่อหลั่งไหลเข้ามาในญี่ปุ่นนะฮะอย่างในโอซาก้าเนี่ย
อืม
เทคโนโลยีในการสร้างตึกสร้างอาคารใหญ่ๆเนี่ยก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาเหมือนกัน ในช่วงนั้นฮะมันได้มีสิ่งปลูกสร้างที่สูงที่สุดในโอซาก้าณยุคนั้นฮะ
อืม
เออมันใช้ชื่อ
มันคือ
มันใช้ชื่อว่าหอคอยซูเทงคาคุ หรือเป็นหรือแปลตรงตัวเลยฮะหอคอยทะลุฟ้า
อืม อื
เออ
มสมชื่อสมชื่อ
เออมันเป็นหอคอยที่สูงเออมีส่วนสูงเกือบเกือบเกือบร่วมร่วมร้อยเมตรหนึ่งร้อยเมตรในยุคนั้นเนี่ยยุคเกือบร้อยปีที่แล้วถือว่าสูงมาก
อืม ตึก อืมตึกสิบชั้นได้
เออ ก็น่าจะเออราวๆสิบชั้นสิบกว่าชั้นได้งี้ละกันนะฮะ
อืม อืมสิบกว่าชั้น
ซึ่งไอการที่มีหอคอยตรงตัวนี้ตั้งอยู่เนี่ยปัจจุบันเขาก็เรียกคนจะเรียกกันง่ายๆว่าหอคอยโอซาก้าเพราะมันเป็นก็เป็นหอคอย
อืม
เอ่อหอคอยหนึ่งที่มีอยู่ในโอซาก้าแล้วกันนะฮะ คือการที่การมาของหอคอยเนี้ยมันก็เลยเหมือนกับเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของของโอซาก้าในช่วงนั้นแล้วมันก็เลยเป็นย่านเหมือนกับย่านแห่งความคึกคักอ่ะย่านแห่งการค้าแห่งร้านอาหารอะไรต่างๆนานามากมายมันก็เลยได้ชื่อว่าย่านชิน
อืม ย่านการค้าใหม่เหมือนกันเถอะอืม
ใช่ เออก็เลยกลายเป็นได้ชื่อย่านว่าย่านโลกใหม่ชินเซไกเพราะมีความทันสมัย
อืม
เหนือล้ำเกินกว่าภูมิภาคอื่นๆในโอซาก้าช่วงนั้นเออ
อื ม
อ่ะ
อ่า
แล้วด้วยความที่ว่ามันเป็นย่านที่มีความคึกคักมีสวนสนุกมีแหล่งต่างนานาเยอะแยะมากมายเนี่ยไม่ไม่กี่สิบปีหลังจากนั้นฮะมันก็มีเอ่อ มันมีสวนสนุกนะฮะก็คือเขามีสวนสนุกที่จัดขึ้นแล้วก็เป็นสวนสนุกที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอเมริกา มันก็เลยมีรูปปั้นนะฮะรูปปั้นที่ชื่อว่า
อืม
Billiken เขาเรียกว่าเป็นรูปปั้นที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวไอตัวมาสคอตจากอเมริกาเนี่ยชื่อเดียวกันว่าบิลลี่เคงฮะ
อ๋อจริงๆมันคือมาสคอตอเมริกานั่นแหละใช่ไหมแล้วมันนำเข้ามาอะไรประมาณนั้น
ใช่ ใช่มันคือเอลฟ์ตัวอ้วนๆหน้ายิ้มๆนั่งกอดขาตัวเองอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
เออ อืมตามที่เห็นในภาพ
เออมันก็เลยกลายเป็นมาสคอตที่เอ่อมาเป็นแลนด์มาร์คตัวหนึ่งในในสวนสนุกแห่งนั้นละกันนะฮะ
เออแต่มันก็มันก็เด่นจริงๆอะนะ
ใช่ใช่แล้วพอดีว่า
หน้ามันแปลกมันน่าจดจำดี
เออแล้วด้วยความที่ว่าในช่วงหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยไอ้รูปปั้นเรียกว่ามาสไอ้รูปปั้นไม้ตัวนี้เนี่ย
อ่า
รูปแกะสลักไม้ตัวนี้มันบังเอิญว่ามันถูกขโมยไป
อ๋อ
เออมันหายไปนะฮะมันก็เลยเหมือนกับว่าเอ้ยโหพอหายไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้มาสคอตที่เป็นตัวนำโชคของย่านเนี่ยมันอยู่ๆหายไปมันจะนำมาพึ่งโชคร้ายไหมเขาก็เลยเหมือนกับบิวให้ทางย่านเนี่ยช่วยกันทำไอ้รูปปั้น
อ๋อ
Billiken เนี่ยในรูปแบบใหม่ออกมากันเยอะๆเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี
ยิ่งหายหายหนึ่งหายหนึ่งเกิดเป็นร้อย
เออว่าง่ายๆคือหายหนึ่งเกิดเป็นร้อยนะฮะหลังจากนั้นเป็นต้นมาฮะไอ้
แม่เจ้า
Billiken เนี่ยมันก็เลยถูกนำไปผสมกับอะไรหลายๆอย่างไม่ใช่แค่พระพุทธรูปอย่างเดียวเออมันผสมกับ
ก็คือตามเซนส์คนทำนั่นแหละใช่ไหมก็คือพอทำกลายเป็นร้อยร้อยแล้วเนี่ยก็ไม่ก็กลายเป็นร้อยรสนิยมเลยทำแบบไหนมามันก็ออกมาเป็นแบบนั้นแหละ
ใช่ ใช่ใช่
มันก็เลยออกมาเป็น <laughs> โอ้โ
ไปผสมกับ <chuckles> กับชุดอื่นๆไปผสมกับเทวดาไอ้เจ็ดเจ็ดเทวดาความสุขของญี่ปุ่นก็มีไปผสมกับไอ้มาสคอตย่านอื่นๆของโอซาก้าก็มี
เฮ้ยเจ๋งว่ะ อ่ะ โอ
ทำสินค้าต่างๆโหเยอะแยะมากมายจนกลายเป็นได้รับความนิยม
้ ซึ่ง sense art ของเซน sense art ของคนโอซาก้าก็บรรเจิดกันอยู่แล้ว
ใช่ผมบอกเลยว่าผมผมเคยซื้ออะไรนะผมเคยซื้อกระทั่งเสื้อยืดนะฮะเสื้อให้ซื้อให้แม่แม่ชอบใส่มากนะฮะ <chuckles> แล้วก็
แม่ว่าแม่บอกว่าน่ารักใช่ไหมครับ
เอ้ยเขาชอบเขาชอบเขาชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วโอ้ย
เดาออก เออแต่แต่มันเออดูดูอย่างนี้มันก็น่ารักดีอะนะ
นะฮะ แล้วมันมีของของขายยันแบบไม่มีตุ๊กตาบ้างมีกางเกงในก็ยังมี <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็คือ <chuckles> เอาเป็นว่าสำหรับคน
ก็คือมันมาได้ด้วยมันมีมันมีประวัติที่ว่า หายหนึ่งเกิดร้อยด้วยแล้วก็มันมีรูปลักษณ์ที่เขาเรียกว่าเป็น sense ก็คนโอซาก้าเป็นคนทำนี่เนาะ
ใช่ใช่
เพราะเขาเป็นคนเออนั่นแหละแล้วมันร้อยแปดพันเก้าคนโอซาก้ามันก็ออกมาโอ้โหเอ้ยขนาดดูในรูป ขนาดแบบดูเล่นๆผมว่ามันมีเสน่ห์มากเลยนะ
ใช่ใช่คือคือแล้วพอด้วยความที่ว่ามันเป็นมาสคอตในเชิงนำโชคเนี่ยเขาก็เลยถูกเอาทำเอาไปทำเป็นรูปปั้นสีทองค่อนข้างเยอะแล้วก็ติดแต่งองค์ทรงเครื่องให้มันดูคล้ายๆกับพระพุทธรูปค่อนข้างค่อนข้างแพร่หลายมากกว่ารูปแบบอื่นนะฮะโดยเฉพาะอย่างเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงหอคอยซึเซงกาคุเนี่ยในหอคอยเนี่ยมันแทบจะเป็นมาสคอตที่อยู่คู่กับหอคอยนี้เลยก็ว่าได้
อืม อืม อืม
ในหอคอยเนี่ยมันจะมีเหมือนกับเหมือนกับที่ที่เอ่อบริจาคเงินเพื่อขอขอขอไอขอพรมันก็ตั้งมาเป็นเสาเหมือนแบบว่าง่ายๆคือออกมาในธีมของเทพเจ้าเลยมันดูมีความเป็น god ไปเลยอ่ะ
ดู
เออ
แต่ในในรูปที่เห็นเหมือนเหมือนมักจะวางอยู่หน้าร้านค้านะเหมือนแมวกวักอะไรพวกนี้เลยเนาะ
อ่าอ่าอยู่ตามซึ่งในย่านซึเดงกาคุรอบหอคอยอ่ะในรูปที่พี่จินเห็นนะเข้าใจว่าน่าจะเป็นย่านซึเดงกาคุที่อยู่รอบหอคอยนั้นไอไอตัวรูปปั้นของ Billiken เนี่ยจะอยู่ตั้งอยู่แทบทุกมุมบ้างอยู่หน้าร้านนู้นร้านนี้บ้างเต็มไปหมดนะฮะ
เออ อืม อืมอืม
ก็เลยเป็นว่าถ้าใครมาถึงย่านนี้เนี่ยก็จะได้เห็นไอ้รูปปั้น
เออ
Billiken เนี่ยเยอะที่สุดเยอะบ่อยมาก
เอออยากลืม
ใช่
อยากลืมยังไม่ไม่ไม่ลืมเลยโอ้โห
ใช่ไหมล่ะติดตาแล้วหน้าตามาติดตา image อะไรต่างๆมันดูแบบมีเอกลักษณ์สูงมากนะฮะ
<laughs> น่ารักเออแต่น่ารักเออใช่ใช่ เออใช่ใช่
เออ แล้วแล้วถามว่าคนญี่ปุ่นเขาจะซีเรียสไหมอาการไปผสมกับพระพุทธรูปก็มันอยู่มาเกือบเออเกือบร้อยปีแล้วฮะ
โอ้อยู่แล้ว
<chuckles> มันก็ไม่มีใครจะว่าอะไรแล้วล่ะ
<laughs> คนญี่ปุ่นซุปเปอร์ ซุป ซุปเปอร์ chill กันซะขนาดนั้นพระพุทธรูปเป็นได้ทุกอย่างนี่คุณ
ถูกต้อง
ได้ข่าวมา
ใช่แล้วนะฮะมันมันเอาไปยันแบบมีพระโพธิสัตว์เป็นหนุ่มหล่อมีกระทั่งเป็นสาวโมเอะอะไรเงี้ยก็มีไปเรื่อยแล้วล่ะกับ
เออ
Billiken นี่ผมสำหรับผมถือว่ายังทั่วๆไปเออยังไม่แหวกมาก
เออ คาเฟ่พัตตา <laughs> อืมอืมน่ารักดีนะผมว่า
นะฮะ
ดูดูไปก็เริ่มน่ารักแล้วล่ะ
ถูกต้องนะฮะก็ใครที่มาในย่านโอซาก้าเนี่ยได้เห็น
อืม
Billiken อีกก็ได้รับรู้กันนะว่ามันมีเรื่องราวที่มาที่ไปคร่าวๆกันก็ประมาณนี้นะฮะ
เออนั่นแหละกลับไทยมาขอตัวหนึ่งดิ
เออเฮ้ยจริงๆผม มันมีขายมันมีขายแบบตัวไอ้พวกตัวชุดโมเดลมาสคอตเล็กๆอะไรเงี้ยไว้ถ้ามีโอกาสอาจจะซื้อกลับไปฝากเพื่อนๆจริงๆแล้วคือก่อนอื่นปกติเนี่ยเวลาผมกลับจากโอซาก้าหรือเวลามาเที่ยวญี่ปุ่นกลับไปอ่ะผมก็ไม่ไม่มั่นใจไงว่าเออแต่ละคนก็จะชอบมาสคอตที่มันประหลาดประหลาดแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยคือผมเวลาผมซื้อกลับไปฝากผมก็จะต้องซื้ออะไรนะพวงกุญแจรูปดาบรูปอะไรที่มันมีความญี่ปุ่นจัดๆอ่ะดูแล้วบอกโอ้ญี่ปุ่นแบบ
โอ้ เออ เออ อืม
stereotype มากๆไอ้ของแปลกๆที่ผมไม่ค่อยกล้าซื้อกลัวคนก็ได้ไปแล้วแบบอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
เออ ก็เลยอยากเอามา
เฮ้ยแต่อันนี้โอเคว่ะผมว่าแม่งมีเอกลักษณ์มากเลย
เลยอยากเอามาเล่าไว้ถ้าแบบโอกาสหน้าใครที่มาเที่ยวในโอซาก้าเนี่ยแล้วแบบรู้สึกว่าเอออยากจะซื้อของฝากเนี่ย
เออ อ๋อ จะได้ไม่เวอร์
เออจะได้รู้ว่านี่ของเอ้ยของนี้ก็มีความเป็นญี่ปุ่นไม่ได้ว่าซื้อไปฝากแล้วคนที่ได้รับก็จะเหวอว่าคืออะไรไม่ญี่ปุ่นเลย
อืม อืม อะไรวะ เอา
เฮ้ยมันญี่ปุ่นมากเลยสำหรับ Billiken ตัวนี้เนี่ยมันถูกดัดแปลงจนมาเป็นหนึ่งในมาสคอตของย่านนี้ไปแล้วก็ว่างั้นนะฮะ
อืม อืมอื ม อืมสุดยอดจ้ะ
ครับผม
โอเค
นะฮะก็มีโอกาส
อืมความรู้ใหม่คนลุกคนลุก
นะฮะมีโอกาสก็ถ้าเมื่อไหร่เปิดน่านฟ้าตามปกติแล้วก็มาเที่ยวกันนะฮะกับย่านชินเซไกในโอซาก้าครับและย่านนี้เออเสริมอีกอย่างหนึ่งย่านนี้คุชิคัตสึพี่จีนรู้จักคุชิคัตสึไหมอาหารทอดไอ
อืม เออที่เออของทอด
ของเสียบไม้ทอดอ่ะอ่าย่านนี้เนี่ยร้านคุชิคัตสึเยอะมากแล้วก็อร่อยอร่อยทั้งนั้นนะฮะคุชิคัตสึดารุมะอะไรเงี้ยคือเป็นแบรนด์ดังแบรนด์ใหญ่โตมากก็ได้รับความนิยมมากในย่านนี้นะฮะก็ถ้าได้มีโอกาสเมื่อใดที่มาเที่ยวกันได้เนี่ยก็ขอเรียนเชิญได้ย่านนี้นะจ๊ะไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะฮะเราแค่ไม่อยากเล่าเฉยๆนะครับ
อืม โอ้ เฮ้ย อืม สำนึกรักบ้านเกิดแบบประหลาดประหลาดเลย
เอออะไรประมาณนั้น ก็เอาเป็นว่าวันนี้ครับเจปังเจแปน
อ่าโอเค
Short Note กับเรื่องราวของ Billiken แล้วก็ย่านชินเซไกเนี่ยก็ขอฝากไว้สั้นๆนะเท่านี้นะจ๊ะพบกับพวกเราได้ใหม่ครับผมทั้ง YouTube Podbean Spotify แล้วก็พูดคุยกันได้ใน Facebook นะจ๊ะแล้ววันนี้ครับผมกับผมบอลบอลดีไซเนอร์พลัดถิ่นจากโอซาก้าแล้วก็
ผมครับผมจริงๆครับนักข่าวหัวเห็ดครับโอ้โหฟังอย่างนี้แล้วอยากไป ทำข่าวที่ญี่ปุ่นบ้างละ
เออแต่คุณต้องบินมานะฮะเอาเป็นว่าพบกันใหม่ฮะโอกาสหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า
อ่า โอเคครับสวัสดีครับ